บ้านที่มีสถาปัตยกรรม American Luxury Comfort Style ค่ะ มีเส้นสายแบบคลาสสิกบวกกับความร่วมสมัยที่นี่คือ Milton Residence รามอินทรา บ้านตัวอย่างแบบ Nellsford หลังนี้นะคะ ที่ดินเริ่มต้น เก้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ สามร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็ หก ที่จอดรถค่ะ Living Area เนี่ยขนาดใหญ่นะคะ รับแสงธรรมชาติรอบบ้านด้วยกระจกบานใหญ่ ต่อเนื่องกับ Dining Area นะคะ วางโต๊ะขนาด แปดถึงสิบ ที่นั่งได้เลย และเชื่อมต่อไป Semi Outdoor Terrace ได้ด้วย ครัวไทยเนี่ยพื้นที่กว้างแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนค่ะ มีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะ พร้อมห้องน้ำในตัวใช้งานได้สะดวก ชั้น สอง จะมี Family Area อยู่ติดกับระเบียงหน้าบ้านค่ะ ใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวของครอบครัว ไฮไลท์คือ Master Bedroom ขนาดใหญ่มาก จัดฟังก์ชันได้หลากหลาย มาพร้อม Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวค่ะ ด้านหน้าบ้านก็มี Balcony แบบ Semi Outdoor ด้วยนะ ห้องนอนอื่นๆ ก็ใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวทุกห้อง เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวค่ะ ใครกำลังตามหาบ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่โซนรามอินทราแวะมาดูได้ค่ะ Milton Residence รามอินทรา